คลิปในวันนี้ขา Monopod ในงบไม่เกิน 5,000 บาทของทาง COMAN ถ้ารวมหัวน้ำมันด้วยนะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปอีก เอามาใส่ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวขาตัวนี้ได้ถ่ายเป็นแนวตั้งพลิกแบบนี้ได้เลย สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนเปิดหัวเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาลองทดสอบใช้งานนะครับ ตัวขาตั้งกล้องสำหรับงานวิดีโองานภาพนิ่งนะครับ ที่เป็นแบบขาเดียวสามารถเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เปลี่ยนจุดได้ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าขาเดี่ยวหรือว่า Monopod นั่นเองนะครับ ในงบราคาแค่ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ 4,990 บาทแถมเป็นประกันศูนย์ไทยกับแบรนด์ COMAN ตัวนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการเริ่มต้นใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่มีมาให้อยู่ในชุด 4,990 บาทประกันศูนย์ไทยกันนะครับ เราจะได้กระเป๋าแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่สามารถคล้องสะพายไปแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถกันเป็นรอยกันถลอกทำให้ภาพลักษณ์ดูดีได้ด้วยกระเป๋าใบนี้นะครับ ให้ดูของที่มีอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าซิปนะครับ ผมก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะ ซึ่งในช่องด้านในของตัวกระเป๋าใบนี้เขาจะมีซิปนะครับ เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ 1 เลยคือประแจ L 3 ตัวนะครับ เขาจะมีประแจ L มาให้แบบนี้ 3 ตัวพร้อมกับตัวคู่มือการใช้งานนะครับ อยู่ในซองแบบนี้ 2 นะครับก็คือตัวขา Monopod นะครับ หรือว่าขาตั้งสำหรับงานภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอแบบขาเดียวนะครับ ขา Monopod เนี่ยก็จะเป็นตัวขานะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ ถือเลนส์ยาวๆเลนส์หนักๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจุดได้แบบคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ใช้สำหรับแบบพวกฟุตบอลสนามแข่งรถต่างๆนะครับ หรือว่าพวกงานถ่ายนกนะครับที่ต้องเลื่อนเปลี่ยนจุดเร็วๆ หรือว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ตามนะครับ ตัวขา Monopod เนี่ยจะนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์สั้นหรือว่าเลนส์ tele อะไรต่างๆ ขา Monopod ตัวนี้สามารถรองรับได้หมดเลยนะครับ แถมตัวนี้ราคาแค่ 4,990 บาท ย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าไม่เกิน 5,000 บาท เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูเรื่องของรายละเอียดขา Monopod ตัวนี้กันนะครับ ว่ารายละเอียดการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้อีกก็คือตัวแขนนะครับ แขนจับนะครับสามารถที่จะใส่เข้าไปกับตัวหัว pan หัว tilt ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อทำการ pan tilt ได้แบบ smooth ถนัดมือนะครับ ด้วยด้ามจับตรงนี้สามารถยืดได้นะครับ ยาวขนาดนี้เลยอันนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัว plate นะครับ ซึ่งตัวเพจตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าเพจตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เป็นแนวตั้งได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกตรงนี้กันอีกทีหนึ่งว่ารูปลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับดูอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องก่อน ก็ ไม่มีอะไรนะครับ อุปกรณ์ที่มีทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณะของตัวขา monopod ตัวนี้นะครับ ขา monopod ตัวนี้แน่นอนครับเป็นขาตั้งกล้องแบบขาเดียวนะครับ ใช้ในงานที่ต้องการการเปลี่ยนจุด แล้วก็เคลื่อนย้ายแบบคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับ ตัวขาด้านล่างเนี่ยจะเป็น tripod ครับ tripod เล็ก ๆ แบบนี้ แต่ว่าขา monopod ของทาง Coman ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะวางได้ค่อนข้างมั่นคงนะเห็นไหมมันสามารถวางได้แบบค่อนข้างมั่นคงเลย เมื่อเราวางไปกับตัวพื้นเรียบๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับ มันจะมี 2 ล็อกแบบนี้ เราต้องการแบบกว้างๆก็ได้ หรือว่ายกขึ้นมาให้สูงมากกว่านี้ก็ได้นะครับนี่แต่ว่า ในระดับเนี้ย จะค่อนข้างทำให้ตัวขาเนี่ยมั่นคงนั่นเองนะครับ ก็คือกางออกไปให้สุดเลย แล้วถัดมาที่ตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวด้านหน้าตรงนี้จะมีตัวปลดล็อกอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเราจะเอนไปข้างหน้านะครับ หรือว่าจะเอนมาอย่างเงี้ย บางทีนะครับ เราไม่ปลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในการใช้งานตัวนี้นะ ถ้าเราไม่ปลดขึ้นมามันจะเอนไม่ได้นะครับ มันจะเอนได้น้อยนั่นเองนะครับ เราสามารถยกตัวสีส้มๆตรงนี้ยกแล้วก็บิดนิดนึงนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะโยกได้แล้ว โยกแบบมุมต่ำแบบนี้ เราก็โยกแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่มันจะมีช่องเว้านะครับ เป็นหัวบอลนะ โยกแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ต้องการโยกนะครับ เราก็ดันไอตัวสีส้มนี้ลงไป แล้วก็สามารถล็อกให้แน่นด้วยตรงนี้เลยครับ อันนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาที่ตัวก้านนะครับ ตรงนี้สามารถปลดล็อกได้นะครับ ทั้งหมด 4 ล็อกนั่นเองนะครับ ใครจะปรับทีละล็อกก็ได้นะปึ๊บ นี่ปรับขึ้นมาทีละล็อกก็สามารถปรับความสูงได้แบบอิสระนะครับ นี่ต้องการความสูงขนาดไหนก็ปรับได้แบบอิสระ ขาตัวนี้นะครับ เมื่อเราปรับลดระดับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือ 64.5 เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายืดสุดเลยปลดล็อกทั้ง 4 แกนแบบนี้นะครับ เราก็ล็อกตัวล็อกหรือว่าปลดล็อกเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ นี่คือความสูงของเขานะครับ 179.5 เซนติเมตรถ้ารวมหัวน้ำมันด้วยนะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ เป็น 180 กว่าเลย ซึ่งผมเองเนี่ยสูง 183 นะครับ เนี่ย ตัวกล้องนะครับ ฐานของตัวกล้องเนี่ยเสมอหัวผมเลยนะครับ 183 เซนติเมตรตัวนี้กางได้สูงสุดยืดได้สูงสุดก็คือ 179 เซนติเมตรแต่ถ้าเกิดบวกหัวนี้เข้าไปด้วยอีกนิดนึงก็เป็น 180 กว่าเซนติเมตรเลยนะครับอ่ะแบบนี้นะครับคือยืดสุดแล้วก็ปลดล็อกนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยความสูงนะปึ๊บนะเรียบร้อยครับ แล้วเราก็สามารถที่จะล็อกกลับมาเหมือนเดิมได้ อันนี้ก็คือตัวขานะครับ ก็มีตัวคล้องตรงนี้นะครับ เราสามารถคล้องแขนได้นะครับ ตัวสายเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ สกรีนคำว่า Coman Monopod มาด้วยนะ เผื่อบางทีเราต้องการจับถือเงี้ย เราก็คล้องมือไว้ได้ เผื่อป้องกันการหลุดมือนั่นเองครับ เขาก็จะมีสายคล้องแบบนี้มาให้นะครับ เรายังสามารถที่จะหมุนตัวนี้ออกมาได้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่หัวทีหลังสุดเลยนะครับ เรามาให้ดูก้านก่อน ผมสามารถปรับหมุนตรงนี้ออกมาได้ แล้วก็มาใช้งานแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการไปถ่ายมุมต่ำนะครับ หรือว่า low angle นะ เราก็แค่ถอดหัวตัวนี้ออก เอาก้านนี้เก็บไว้ได้เลยนี่เห็นไหมผมถอดออกมานะครับแล้วผมก็เอามาใส่ที่ตรงนี้เพื่อถ่ายบนโต๊ะนะครับถ่ายรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการ pan tilt แบบเนี้ย นะครับเราก็ใช้ตัวขาตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้แบบเต็มๆขวา monopod ของเขาเนี่ยเราก็แค่ถอดหัวตัวนี้ออกมานะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวก้านเข้าไปเหมือนเดิมครับหมุนใส่เข้าไปแบบนี้การใช้งานนะครับไม่ได้ยากแล้วก็เรื่องของตัวล็อกค่อนข้างแน่นหนานะครับเราต้องการใส่เปลี่ยนหัวบอลหรือว่าเปลี่ยนหัวตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน แบบนี้ได้เลยจบนะครับสำหรับตัวก้านขาตรงนี้นะแล้วคราวนี้นะครับเรามาดูที่ตัวหัวของตัว monopod นะครับของทาง Coman ตัวนี้กันดูนะครับตัวหัวเนี่ย เห็นไหมครับว่าหัวของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับเรามาดูที่ก้านตรงนี้ก่อนนะครับก้านตรงนี้เขามีมาให้นะเวลาใช้งานนะครับเราจะใส่ฝั่งนี้นะครับนี่มันจะมีรูอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ แล้วก็ปรับระดับให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับอันนี้คือใส่ตัวก้านจับไปเรียบร้อยแล้วเวลาจะ pan นะครับเวลาจะทิ้วแบบนี้มันก็ง่ายก้านตัวนี้มันจะใส่ได้แค่ฝั่งเดียวนะครับถ้าเกิดใครถนัดมือขวานะครับก็ใช้มือขวาแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครถนัดมือซ้ายนะครับก็หมุนกลับมาที่ตรงนี้แต่ว่าปรับมุมองศาเขานิดนึงอันนี้สำหรับมือซ้ายผมก็ปรับมุมองศามาแบบนี้นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานมือซ้ายได้แล้วต้องการใช้งานมือขวาเราก็แค่หมุนกลับไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับมาล็อกนะครับล็อกตรงนี้ปรับจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วเราก็หมุนมางี้ล็อกนะครับแบบนี้สามารถยืดความยาวได้นะครับสำหรับก้านนี้ยืดได้แบบนี้เลยต้องการสั้นยาวนะครับเราก็ปรับได้เลยนี่แบบนี้แล้วก็ล็อกตัวด้านล่างนะครับจะเป็นตัวล็อก pan นะครับเมื่อผมล็อกไปแล้วเนี่ยปุ๊บมันจะ pan ไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่ผมปรับปลดนะครับก็คือสามารถ pan ได้แล้วก็มีตาแมวเอาไว้ดูระดับน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับทิวได้จากฝั่งนี้เลยเห็นไหม ก็คือปลดล็อกที่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะทิวได้ปล่อยนะครับมันก็จะขึ้นลงแบบหนืดๆแบบนี้ตามลักษณะของงานหัววิดีโอนั่นเองนะครับ pan tilt ปล่อย smooth นะครับอันนี้ก็คือการทำงานของหัวสำหรับงานวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้น monopod ตัวนี้ใช้กับงานวิดีโอถือว่าดีมากๆแล้วก็ยังใช้กับภาพนิ่งได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่ถนัดที่จะพกหัวใหญ่ๆแบบนี้สามารถเปลี่ยนหัวจากหัวน้ำมันตัวนี้เป็นหัวบอลที่เพื่อนๆมีอยู่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปลดล็อกนะครับนี่เมื่อเราปลดมาแล้วเนี่ย เพจนะครับก็จะหลุดออกมาซึ่งเพจตัวนี้สามารถนำไปใช้ร่วมกับตัว DJI Ronin ได้ด้วยนะครับผมใส่กลับคืนเข้าไปครับเมื่อผมใส่เพจกลับเข้าไปนะครับผมก็ง้างกลับมา ตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลย อันนี้ก็จะล็อกแล้วสามารถปลดเพจได้แบบรวดเร็วนะครับ สามารถที่จะเอากล้องออกไปใช้งานได้แบบรวดเร็ว แล้วก็ตัวเพจตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถใช้งานร่วมกับโรนินได้นะครับ ด้านล่างด้านหลังตรงนี้จะมีประแจ L มาให้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปกับตัวกล้อง แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวเพจ ซึ่งตัวเพจตัวนี้นะครับของ COMAN Q6 เนี่ยจะมีเพจแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้เพจตัว EX 300ตัวนี้สามารถที่จะ ถ่ายเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานก็นี่เลยครับ ผมใส่กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้ ปุ๊บแล้วก็ง้างเหมือนเดิม แล้วก็ปล่อย อันนี้เพจก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กล้องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เพจตัวนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ตัวกล้องแล้ว แล้วคราวนี้ผมต้องการใช้งานผมก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ง้างก่อนที่ตัวสีส้มแบบนี้นะครับ ง้างใส่เพจแล้วก็ปล่อย อันนี้คือล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกว่าต้องการถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ มันสามารถ ยกขึ้นมาแบบนี้ ถ่ายเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้เลยนะ ง่ายไหมถ้าเกิดถ่ายเป็นแนวนอนพลิกกลับมาแบบนี้นะครับ ถ่ายเป็นแนวตั้งพลิกแบบนี้ได้เลยเห็นไหม ง่ายมากๆนะครับ สามารถถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งแนวนอนได้แบบสบายๆเลยนะครับ เขาจะมีเพจมาให้ 2 แบบนะครับสำหรับตัว Coman Q6 นะ เพจยาวแบบนี้กับเพจที่สามารถปรับนะครับเป็นแนวตั้งได้ และนี่นะครับก็คือรีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวขา Monopod งบประมาณไม่เกิน 5,000 บาทของทาง COMAN นะครับ ตัวนี้เป็น Coman Q6 นั่นเองนะครับ ปรับง่ายมาก แล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างดีนะครับ ขาค่อนข้างมั่นคง ผมสามารถวางไว้ตรงนี้ได้แบบมั่นใจได้เลย จะปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ง่ายด้วยเพจที่เขามีมาให้แบบนี้นะครับ ปรับเป็นแนวตั้ง เราก็สามารถใช้งานในคอนเทนต์แนวตั้งได้ ปรับเป็นแนวนอน ก็สามารถใช้งานในคอนเทนต์แนวนอนได้ มีเพจมาให้ 2 อันนะครับ แล้วก็ตัวขาค่อนข้างที่จะมั่นคงดีมากๆสำหรับตัวขา Monopod Coman Q6 นะครับ ตัวนี้งบประมาณไม่เกิน 5,000 บาทได้ของดีแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมยังมีตัวขาตั้งกล้องหรือว่า Monopod อีกหลายรุ่นนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ